ไม่เราเราที่เขาใส่
มันปิดในชิด
ดูเสร็จแล้วได้นอนไหมคะ
พี่แต่ได้นอนไหมคะ
เซ็กซี่ค่ะ
ที่จบนั่งยืนยืนเก่งอยู่
พี่จุ๋ม
ไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่ได้ โอ้ยหนูไม่ได้อยู่ในห้อง
ฉันเห็นหน้าจุ๋มอันขำอยู่
คุยแล้วอะไรกัน
กางเกงในนี่ขายที่ในประเทศทุกที
คนหัวเราะกินหนูมา
กางเกงใน
จุ๋มไม่ได้หัวเราะหนูหัวเราะพี่จุ๋มจ้า ใครเห็นจุ๋มอันขำบ้างเอ่ยจะลาแม่
กางเกงในเราก็คือสองร้อยสี่สิบเก้าได้สามตัวเพื่อนไม่ถึงสามเลยเออใช่ยิ่งซื้อสองเซ็ตยิ่งถูก
ใช่
ไม่แล้วการที่มาเก็บในกางเกงในนี้มันจะเซ็กซี่แล้วเหรอ
พี่เก๋ขอหน่อยได้ไหม
พี่เก่งแอบซื้อหรือเปล่า
จริงเหรอ
ไม่ปวดแล้ว
ฉันชอบมาก
อะไรอะ
เด็กอุดหูไว้นะลูกนะ น้องอุดหูไว้ก่อนนะลูกนะ เอาแม่กดได้เลย สิ่งที่ควรซื้อวันนี้คือกางเกงกางเกงในผู้หญิงนะคะ
โอ้คุ้มคุ้มมากครับต้องสั่งมาตุนแล้วครับ
พี่ปูจะไม่ต้องซื้อเลยพี่ปูมีแต่เพื่อนนี่ ก็พี่เปิ้ลบอกอะ ซื้อในควรซื้ออยากซื้อเสื้อในด้วยเลยอุ้ยรุ่นนี้แต่ก่อนโอ้โหมีเป็นประมาณแปดหมื่นแปดแสนแปดล้านใครที่บอกว่าฉันไม่ชอบแบบนี้ แต่ฉันชอบแบบนี้แบบที่มีโครงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ตอบโจทย์สองเก้าเก้าหรอ
ใช่ก็เลยมีหลายรุ่นนะคะผมมีสามรุ่นเลยตัวละสองเก้าเก้าหมดเลยสองเจ็ดเก้า
มีเจ็ดสิบไซส์ใครเอ่ย
ไม่แล้วเขาส่งมาเขาส่งมาเขาไม่คิดจะเสือไซส์แก้มหนึ่ง
ผมสองเจ็ดเก้าสามตัวเลยค่ะสามรุ่นนี้
ใส่ยังไงเอ่ยไซส์ที่ใส่ไงเอ่ย ฮะ อ่าอันนี้เป็นแบบว่าถอดสายได้ใครจะเอา
เขามีเหมือนไซส์จีนะมัน
คือ
เสื้อ เสื้อ ลายอกยังไม่รู้นะคุณแม่
ไม่อยู่
ไม่ใช่อาจุ๋มลองผ่านไหม
ซึ่งในราคาดีมากลดหกสิบหกเปอร์เซ็นต์จากแปดร้อยเก้าสิบเหลือสองเจ็ดเก้า
นี่
ใส่ได้นะ
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ใส่ได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือเวลาที่แม่ใส่เป็นแบบว่าข้างบนเปิดใช่ไหมคะเราไม่อยากให้เห็นสายเสื้อในตัวนี้มันสามารถถอดสายได้นะถอดสายได้นะคะนะกดได้เลยแต่ถ้ารุ่นนี้แบบนี้จะถอดสายไม่ได้แต่ก่อนหนูใช้แต่แบบนี้แบบที่มีโครงแต่พอเราเข้าวงการเสื้อในไม่มีโครงปุ๊บเราออกไปไม่ได้เลยซึ่งพวกเสื้อในแบบนี้แม่ก็ต้องเลือกดีๆเหมือนกันนะพวกที่มีโครงไม่มีโครงเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเขาเก็บทรงเราไม่ดีเรามีสิทธิ์ที่ว่ามันจะหย่อนคล้อยได้ที่ต้องดึงสายให้มันให้มีความตึงขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็ให้มันกระชับหน่อยแล้วเรา กดได้
มันแน่นดี
ดีเนาะ
ใช่ไหม
ผ้าดีมากเลยแบบ
ยืดนะ
ยืดเนี่ย
อันนี้เชียร์ถ้าวันนี้เชียร์เชียร์ตะกร้ากางเกงในแล้วก็เชียร์ตะกร้าเสื้อในนะคะเสื้อในซื้อหกจริงอันเนี้ยผ้าดีมากคือเราพอหนูจับเรารู้เลยนะอันไหนถูกอันไหนแพงอ่ะบางทีมันสัมผัสได้อันเนี้ยเหมือนแบบเทคจง texture เขาอะแล้วอย่างที่บอกว่าเขาทำระบายอากาศแบบนี้อย่างดีแล้วโครงเขาอะมันเป็นโครงที่ดีเข้าใจไหมหนูเคยซื้อตอนนี้หนูประสบปัญหาเลยว่าซื้อของถูกที่มันซ้อนกันแบบนี้ที่มันเป็นตรงกลาง กลับมาทีพี่ผมน่าจะใส่เสื้อมันม้วนมันข้างในอะมันอะไรนะฟองน้ำอะมันพับตลปัดแล้วก็แบบหยิบมาแล้วมันเป็นทรงแต่อันนี้หนูเพิ่งเห็นว่าใช่ไม่หมายถึงแบบนี้ค่ะแต่ว่าพอมันเชื่อมกันอยู่ดีมันก็ม้วนพลิกกันแต่อันเนี้ยแม่ดูนะเขาแบ่งเขาแบ่งแยกออกจากกันชัดเจนแล้วก็แบ่งเป็นอันๆแบบนี้เลยดูสบายมากแล้วผ้าดีมากผ้าลื่นใส่สบายพวกเนี้ยพี่จะใส่แล้วไม่รู้สึกแบบกลับไปใส่อย่างนี้ไม่ได้ไม่สบายตัว
เออวินเขาไม่จับเอาใส่เลยแบบโอ่ง
ที่ใส่ไม่ได้
ใช่
ไม่แต่รุ่นนี้มันไม่ห้อยนะ
เพราะว่าวันนี้เรียบร้อยหมดทั้งตัว
น้องผมเสื้อในสามตัวที่ผมถืออะลดราคาลงไปอีกแค่สองสี่ห้า
อันนี้เหรอ
แปดร้อยเก้าสิบใช่
สองร้อยสี่สิบห้าบาท
จากแปดร้อยเก้าสิบทั้งสามรุ่นเลย
ทั้งสามรุ่นเลย
ใช่แบบดึงดันตะกร้าสามรุ่นขึ้นมาให้หน่อยเสื้อในอ่ะ
จุ๋มซื้อได้ไหม
ถ้าใครชอบแบบนี้เลือกได้เลยนะคะนะมันอยู่ในตะกร้าเดียวกันหรือแยก
แยกค่ะ
งั้นเราโชว์ให้ดูนะ
ใช่
มันแยกกัน
ห้าหกเจ็ดเอาตะกร้าที่เขา
มันไม่มันต่างกันหนูว่าจริง
ใครมาเชื่อ
ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่า
พีทนะ
เอ้าแม่ไม่มีหน้าเลยอ้าวใครอ่ะใครอ่ะใครเอาโทรศัพท์พี่ไม่เล่นนะใครอ่ะใครอ่ะหลายเวอร์นะเรานะเราเนี้ยนั่นของหมดเหมือนโดนของเลยอ่ะอันนี้ตอนยังไม่เจอหนูใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เจอหนูมองหมดมากคนของเลยลูกพี่ดูนี่แบบ
ไม่ได้ดีเนี่ย
ในราคาดีมากสองร้อยเก้าจากแปดร้อยเก้าสิบ
ไอ้แกแฟนนี่พูดขนาดโอ๊ยพี่
โอ๊ย
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจับน้องก่อนน้องหยุดแล้วน้องโดน
กินค่ะ
เธอกดได้เลยนะไม่โดนของเล่นก็โดน ไม่โดน
ยายยาย
เออก็จริงอาจจะเล่นของ ผู้กำกับอาจจะเล่นของพี่พีชสมัยก่อนจะนี่เขาโดนด้วยเหรอ
ถูกมาก หกโมง หกโมง
วัดไซส์ด้วยค่ะ ยังไงอะแม่
บอกเท่าไหร่